โยเกิร์ต โพสต์แรก หลังหย่า พีเค ชัดเจนเลยว่าตอนนี้เข้มแข็งมาก ออกมาเคลื่อนไหวแล้วสำหรับโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชมซุปเปอร์โมเดลแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยหลังจากที่ต้องเจอกับมรสุมครั้งใหญ่ เมื่อชีวิตรัก ห้า ปีกับพิธีกรหนุ่มชื่อดัง พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรหรือดีเจพีเคปิดฉากลงด้วยการหย่าร้าง ซึ่งการออกมาเคลื่อนไหวของเจ้าตัวในครั้งนี้เป็นการใช้ช่องทาง อินสตาแกรม Y O G H U R T N A T T A S H A โพสต์ข้อความร่ายยาวจากใจเพื่อขอบคุณ เพื่อนที่คอยสนับสนุนแนะนำและส่งเสริมให้เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องในวันที่เผชิญกับปัญหา ซึ่งเธอขอเรียกเพื่อนของเธอที่อยู่เคียงข้างกันในช่วงเวลานี้ว่า เพื่อนแท้ ทุกครั้งที่ฉันเจอปัญหา ฉันอยากจะขอบคุณเพื่อนของฉันที่แนะนำชี้แนะให้ฉันแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งพิจารณาทุกอย่างเป็นภาพใหญ่ด้วยเหตุและผล แนะนำให้ฉันคิดและทำไปในทางดีและถูกต้องไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนฉันให้ทำในสิ่งที่ผิด ฉันอยากจะขอบคุณเพื่อนของฉันจริงๆ ฉันขอเรียกเพื่อนของฉันเหล่านี้ว่าเพื่อนแท้คนที่ฉันสามารถให้ใจเรียกเพื่อนได้เต็มปากมีไม่เยอะฉันไม่ค่อยมีโอกาสบอกรักและขอบคุณพวกเขาฉันอยากจะขอบคุณพวกเขาไว้ตรงนี้ฉันดีใจที่รู้ว่าเพื่อนใกล้ตัวของฉันได้นำพาฉันไปในทางที่ดีฉันขอบคุณและรักเพื่อนแท้ของฉันมากรักจากก้นบึ้งของหัวใจ Find healing in your strength. Surround yourself with true friends. Each scar makes you stronger. I am deeply thankful for all the support. It truly means a lot to me. พร้อมกันนั้นโยเกิร์ตณัฐชายังได้แนบภาพถ่ายอวดลุคสวย แซ่บ สตรอง ในชุดสีชมพูหวานเพื่อการันตีความแข็งแกร่งของหัวใจและร่างกายให้แฟนๆ ได้คลายความเป็นห่วงในขณะที่ช่องคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวก็คึกคักไปด้วยข้อความให้กำลังใจจากบรรดาแฟนคลับที่ส่งตรงมาถึงเธออย่างต่อเนื่อง